อารมณ์สบาย สร้างได้วันละนิด ชีวิตที่มีความสุข ไม่จำเป็นต้องวุ่นวาย ไม่ต้องรอให้พร้อมทุกอย่าง แต่เริ่มต้นได้จากการสั่งสมอารมณ์ดีอารมณ์ดีในแต่ละวัน เราไม่จำเป็นต้องอารมณ์ดีตลอดเวลา แต่เราสามารถพักใจได้เป็นระยะระยะเหมือนคนเดินทางที่รู้จักแวะข้างทาง บางวันแค่ได้หายใจลึกๆฟังเสียงนกร้องหรือจิบกาแฟเงียบๆคนเดียว ก็เป็นบุญเล็กๆที่หล่อเลี้ยงใจเราไม่ให้เหนื่อยจนเกินไป พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า จิตที่ตั้งมั่นเป็นสุข จึงไม่ใช่แค่การนั่งสมาธิเท่านั้น แต่รวมถึงการฝึกคิดดีมองบวกและให้อภัยในเรื่องเล็กๆด้วยใจเบาๆ ลองหาช่วงเวลาสั้นๆในแต่ละวัน เพื่อตั้งใจยิ้มให้ตัวเองไม่เร่งไม่รีบ แค่นั้นก็เหมือนเรากำลังสะสมความเย็นไว้ในหัวใจแล้ว จำไว้นะ เราดูแลโลกทั้งใบไม่ได้แต่เราดูแลใจของเราเองได้ทุกวัน เรียบเรียงโดยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฟังนะ ขอบคุณบทความดีๆจากเพจฟังนะ